อาความคืบหน้าอิสราเอล โอ้ย
นี่ก็เรื่องใหญ่
ใหญ่แล้วน้อง อิสราเอล สังหารผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองทัพอิหร่านครับ แล้วพุ่งโจมตีโครงการนิวเคลียร์น้ำมันโลกพุ่งขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วล่าสุดน้องไบรท์
โอ้สื่อของอิหร่านหลายแห่งรายงานตรงกันนะคะว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่าน
อืม
ออสเซน ซาลามีชื่อนี้หลายคนจะคุ้นอยู่นะคะ
อืม
นายออสเซน ซาลามี ถูกสังหารจากการโจมตีของอิสราเอลค่ะ
อืม
นอกจากนี้สื่อของอิหร่านยังรายงานด้วยว่ามีนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์อิหร่านอีกสองราย
โอ้
ที่เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลในครั้งนี้นะคะ
คนหนึ่งคือนาย
เฟอเรดูน อับบาซี อดีตหัวหน้าองค์การพลังงานปรมาณูแห่งอิหร่าน ซึ่งรับผิดชอบโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน
อีกคนล่ะ
โมฮัมหมัด เมดี เตรันซี เป็นประธานมหาวิทยาลัยอิสลามิกซาอาดในกรุงเตหะรานค่ะ
อืม
ขณะที่เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำสหประชาชาติแดนนี่
ขณะที่
ดานอนบอกนะคะว่าอิสราเอลเปิดฉากโจมตีต่ออิหร่านเพื่อปกป้องตัวเอง
อืม
การโจมตีครั้งนี้มีเป้าหมายที่โรงงานนิวเคลียร์และศูนย์ขีปนาวุธของอิหร่าน โดยปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลของการโจมตีค่ะ แต่เขาบอกว่า
ทูต อิสราเอลประจำ ยู เอ็น บอกว่ายังไง
บอกเราตัดสินใจโดยไม่รอให้อิหร่านโจมตีเราด้วยศักยภาพนิวเคลียร์
อืม
เรารู้ว่าพวกเขากำลังวางแผนที่จะทำเช่นนั้น ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือการป้องกันตนเอง
แต่ก็ยืนยันว่าการโจมอิสราเอลที่เปิดฉากล่าสุดเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับสหรัฐ
แม้ว่าประเทศดังกล่าวจะยังคงเจรจากับสหรัฐอยู่ก็ตามนะคะ
โดยย้ำว่า
การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจของผู้นำอิสราเอล
และเขาบอกไปเลยว่าแม้จะเป็นการตอบโต้จากอิหร่าน
แต่อิสราเอลมุ่งมั่นที่จะใช้มาตรการป้องกันโดยเฉพาะหลังจากการโจมตีอิสราเอลเมื่อ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม
อืม
คุณผู้ชมคะ และผลจากเรื่องนี้ น้ำมันในสหรัฐพุ่งขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์
สู่ระดับสูงสุดในรอบอย่างน้อย สาม ปีนะคะ โดยราคาน้ำมันที่ตลาดซื้อขายล่วงหน้าทะยานขึ้น แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล นี่นับเป็นระดับสูงสุด
ในการขึ้นวันเดียว
ในรอบวันนับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง ในช่วงที่ตอนนั้นรัสเซียรุกรานยูเครน
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมีเสียงหรือยัง
มาโก รูบิโอค่ะ บอกว่าการโจมตีดังกล่าวนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือให้หรือได้รับการช่วยเหลือใดๆจากสหรัฐนะคะ
อืม อืม
โดยเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยอิสราเอลดำเนินการฝ่ายเดียวต่ออิหร่าน สหรัฐไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโจมตีอิหร่าน และสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุดก็คือการปกป้องกองกำลังสหรัฐในภูมิภาคเท่านั้น
อ้าวขณะที่อิหร่านล่าสุด จะปิดน่านฟ้าทั้งหมดทั่วประเทศจนกว่าจะมีการประกาศใหม่คือปิดน่านฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับทุกผู้ชม
อื ม
หน่วยการบินพลเรือนอิหร่านระบุพร้อมเตือนชาวอิหร่านให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปสนามบินด้วยตัวเอง คือก่อนหน้านี้เนี่ยอิหร่านประกาศปิดน่านฟ้าเหนือกรุงเตหะรานเมืองหลวงเป็นการชั่วคราวเท่านั้นแต่ล่าสุดประกาศว่าจะปิดทั้งหมด ทั่วประเทศจนกว่าจะมีการประกาศเป็นอย่างอื่น มีรายงานว่าแหล่งข่าวสหรัฐระบุว่าจะมีการอพยพเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐในแบกแดดของอิรักในส่วนที่ไม่จำเป็น รวมถึงผู้ติดตาม
เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะคะ
แต่ไม่ได้ชี้ถึงเหตุผลในการอพยพ โดยได้รับแจ้งจากอิสราเอลว่าพร้อมจะเปิดปฏิบัติการในอิหร่าน เจ้าหน้าที่กล่าวยังไงเนี่ย คือ เป็นเหตุผลแนะนำใช่ไหม ให้ชาวอเมริกันบางส่วนออกเดินทางจากภูมิภาคนี้ และเสริมว่า
มีการคาดการณ์ว่าอิหร่านอาจจะตอบโต้ต่อสถานที่บางแห่งของสหรัฐในอิรักด้วยค่ะ
อ๋อ
คืออิหร่านเชื่อว่าสหรัฐอ่ะสนับสนุนอิสราเอล
อืม
อิหร่านก็เลยอาจจะตอบโต้สถานที่บางแห่งของสหรัฐในอิรัก
อ่าทั้งนี้
ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นในขณะที่การเจรจาระหว่างสหรัฐกับอิหร่านเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์เนี่ยดูเหมือนจะหยุดชะงักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ
อืม อืม
ซี บี เอส ระบุจากแหล่งข่าวว่าผู้แทนพิเศษประจำตะวันออกกลางของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ สตีฟ วิตคอฟ ยังคงวางแผนที่จะหารือเรื่องโครงการนิวเคลียร์กับอิหร่านในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ
อืม
สื่อท้องถิ่นระบุว่านายวิตคอฟจะเข้าพบกับนายอับบาส อารักซี รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านที่กรุง มัสกัสประเทศโอมานค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐบอกว่าเรากำลังประเมินท่าทีที่เหมาะสมของเจ้าหน้าที่ในสถานทูตทุกแห่งของเราอย่างต่อเนื่อง
อืม
จากการวิเคราะห์ล่าสุดเราตัดสินใจที่จะลดผลกระทบจากภารกิจของเราในอิรัก
โอ้โห อันนี้ใหญ่จริง ท่านผู้ชม
ทีนี้ต่อมาเห็นว่ามีคำสั่งไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐเดินทางภายในอิสราเอล
อืม
นอกพื้นที่เทลอาวีฟ นครเยรูซาเล็ม และเบียเชเบลนะคะ
อืม
เพราะว่ามีความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาค
ท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวติดตามความคืบหน้านี้เกิดอะไรเนี่ยศุกร์สิบสามน้อง
อืม
วันนี้คือศุกร์สิบสามเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โลกระทึกแล้วตอนนี้เนี่ย ใหญ่มากๆนะครับเนี่ย
เรื่องนี้ใหญ่มาก
คือถึงขนาดสังหารผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอิหร่านนะ
ค่ะ
รวมถึงผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับกรณีอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน
ออสเซนซาลามี ใช้เป็นนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์สองราย
อิสราเอลอ้างว่าต้องทำเพราะอิหร่านมีแผนจะใช้นิวเคลียร์โจมตีเขา
ดังนั้นก็เลยต้องทำก่อน อิสราเอลเลยต้องใช้เป็นปฏิบัติการว่าเป็นปฏิบัติการโจมตีเชิงป้องกันตัวเอง
โอ้ ท่านผู้ชม